ครั้งนี้เราจะมาทำตัวละครที่สามารถล้มและลุกได้เป็นแบบ ragdoll โดยก่อนอื่นผมขอไปแก้ อ๋อ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน แต่ก่อนก็คือไอ้ตัว ตัวฟิสิกส์ของของตัวไททันนะครับ มันเซต เอ่อ ฟิสิกส์ของช่วงบนช่วงบนของตัวละครก็คือตั้งแต่ spine ไปจนถึงมือถึงหัวให้เป็นแบบ simulate นะครับ มันก็เลย มีการ simulate ช่วงบนของตัวละครนะครับ ผมจะไปเซตให้เป็นค่า default ก่อนละกันนะครับ จริงๆเราสามารถ duplicate ตัว Mannequin มันอยู่ใน Mannequin นะครับ แล้วก็ character mesh นะครับ เราสามารถไป duplicate ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ได้นะครับ แต่อันนี้ผมยังไม่ duplicate ละกัน เพื่อที่เราจะได้ทำไวๆนะครับ ก็คือเราจะกลับไปแก้ตัวฟิสิกส์ของมัน ให้ช่วงบนของตัวละครก็คือตั้งแต่ spine ไปจนถึงหัวนะครับ มีค่า physics type เป็นแบบ default ไปก่อนนะครับ ลองมากด play ดู โอเค มันก็เป็นค่า default ของมัน ไม่โยกเยกแล้ว เสร็จแล้วเรามาเขียน สคริปต์ที่ third person blueprint เปิดขึ้นมา อันนี้ผมจะให้ กดปุ่ม R นะครับ ผมจะไม่ ยังไม่ไป map ตัว key input เราจะใช้ปุ่ม R เฉยๆเลย ก็ R key R keyboard เลื่อนลงมาหาตัว R ที่อยู่ในคีย์บอร์ด อันนี้ผมจะทำการ flip flop นะครับ ก็คือกดครั้งแรกให้มันกลายเป็นฟิสิกส์ทั้งตัวละคร แล้วก็กดครั้งที่สอง ให้ กดครั้งแรกให้มันเป็น simulate ทั้งตัวละครนะครับ แล้วก็กดครั้งที่สอง ให้ไม่เป็น simulate ก็คือใช้ flip flop แล้วก็จะให้ตัวละครของเรา set simulate นะครับ กดครั้งแรกให้มันเป็น simulate กด Ctrl D เพื่อ duplicate ออกมา กดครั้งที่สอง ก็จะไม่ simulate นอกจากนั้นแล้วเรายังต้องเซตให้มันเป็น ragdoll ด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ work เราก็ลาก mesh ออกมาใหม่ ragdoll มันก็คือ มันจะอยู่ที่ตรงนี้ collision profile preset นะครับ มันก็จะมี preset มาแล้วก็คือเป็น ragdoll หรือว่า default ก็เป็น character mesh นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น set collision profile name เอ้ย เกินมา ลบทิ้ง อันนี้ก็จะให้เป็น ragdoll Default ก็คือ อ๋อ duplicate character mesh นะครับ ไปเช็คอีกทีหนึ่งว่า default มันคือ character mesh อืม ลอง compile save แล้วลองไปเล่นดู จะเห็นว่าพอเรากดปุ่ม R โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่เรายังบังคับตัวละครได้อยู่ หมุนกล้องได้บังคับไปมาได้นะครับ ถ้าเรากดปุ่ม R อีกทีหนึ่ง เราก็ยังบังคับตัวละครได้ แล้วตัวละครก็มีการ animate ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองดูซิมันเกิดจากอะไร เราลองไปเลือกตัวแคปซูลของเรา แล้วก็หาคำว่า hidden in game นะครับ และอยู่ใน rendering ติ๊กออก ลองกดก็จะเห็นว่ามันก็จะมีแคปซูลนะครับ ซึ่งเป็นตัวฟิสิกส์ที่มีการขยับจริงๆ แล้วก็มีตัวละครของเราซึ่งเป็นตัวกราฟิก กราฟิกเอาไว้ preview เอาไว้โชว์เฉยๆนะครับ ตัว เอ่อ logic ของมันจริงๆ ก็คือไอ้ตัวแคปซูล ถ้าเราลองกดปุ่ม R ดู ก็จะเห็นว่าตัวละครของเราที่เป็นตัว Mesh มันจะหลุดออกไปเป็น ragdoll นะครับ แต่ว่าตัวฟิสิกส์ของเราคือแคปซูล เรายังบังคับได้อยู่เนี่ย ไอ้ตัวไททันก็ยังวิ่งตามฟิสิกส์ของเราอยู่นะครับ แล้วถ้าเรากดปุ่ม R ก็จะเห็นว่าตัวละครเราก็เหมือนจะฟื้นคืนชีพ แต่ว่ามันไม่ยอมลุกกลับมาอยู่ที่ตัว ตัวฟิสิกส์ของเรา เดี๋ยวลองเล่นให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะ คราวนี้ให้เรากดตัว backtick หรือว่าตัวปุ่มหนอนเปลี่ยนภาษานะครับ แต่ว่าไม่รู้คนอื่นจะกดกันได้ไหม ถ้าคนอื่นกดไม่ได้แสดงว่าเรา map ไอ้ปุ่มหนอนเป็นปุ่มเปลี่ยนภาษา เราต้องให้ปุ่มอื่นเป็นปุ่มเปลี่ยนภาษาแทนนะครับ ลองผมลองกดดู แล้วก็พิมพ์ว่า show bone ก็จะเห็นว่ากระดูกของตัวละครเราก็เป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีตัว bone ตัว root อยู่ที่ข้างล่างสุดระหว่างกึ่งกลางของเท้าทั้งคู่นะครับ ถ้าลองกด R ดู R ก็จะเห็นว่ามันถูก simulate เป็น ragdoll ไปหมดเลยทุกอย่างนะครับ ถ้าผม กด R อีกทีหนึ่ง ก็เห็นว่ามันไม่สามารถลุกกลับขึ้นมายืนได้นะครับ วิธีการแก้วิธีหนึ่งก็คือเราจะไปใส่ ฟิสิกส์ให้ตัว root ที่อยู่กึ่งกลางระหว่างสองขา แล้วทำให้ ฟิสิกส์ตัวนั้นไม่เป็น simulate นะครับ ให้มันเป็น kinematic kinetic แทน ลองเดี๋ยวลองทำดูนะครับ วิธีการก็คือไปที่ตัว ตัว mesh ตัวนี้ แล้วก็กลับมาที่ตัวฟิสิกส์นะครับ ที่ฟิสิกส์เราจะมาเพิ่มฟิสิกส์ ฟิสิกส์ body อันนี้ฟิสิกส์ของขาล่างก็ไม่ค่อยดีฮะ อืม เรามาเพิ่มตรงนี้ให้เรากดที่ อันนี้แล้วก็ show all bone ไม่ใช่ เอาลอง show mesh นะ show weight bone แล้วกันนะครับ แล้วก็ที่ root นะครับ root ก็คือตรงระหว่างกึ่งกลางสองขาที่ ถ้าเราโชว์กระดูก โชว์กระดูกออ ก็จะเห็นว่ามันจะมีกระดูกอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เป็นกระดูก root แต่ว่ากระดูกชิ้นนี้มันไม่มีฟิสิกส์ body มันเลยทำให้ไม่สามารถเซต ให้กระดูก root เนี่ยมันไม่ต้อง simulate ได้นะครับ เราไม่อยากจะ simulate ตัวกระดูก root ต้องการ simulate กระดูกชิ้นอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นที่กระดูก root เนี่ย คลิกเมาส์ขวาแล้วก็ทำการ add add body นะครับ ตอนนี้มี body แล้วเราก็ให้เลือก Physics Type เป็นแบบ Kinematic นะครับ มันก็คือมันจะไม่ถูกทำการ simulate เดี๋ยวลองดูซิว่าจะเป็นยังไง ลองกด ปุ่มหนอน แล้วก็โชว์ bone อ่ะลองลองวิ่งกระโดดกด R นะครับ ก็จะเห็นว่า มันจะจะทำให้ กระดูก root นะครับ ตั้งอยู่ เดี๋ยวลองเล่นอีกรอบหนึ่งสิ นะครับ ก็จะเห็นว่ากระดูก root มันก็ตั้งอยู่นะครับ แล้วตอนนี้ กระดูก root เนี่ยกับกระดูก pelvis ก็คือกระดูกชิ้นถัดไปกับมัน เหมือนมีการ constraint กันอยู่ทำให้ pelvis เนี่ย มันค้างต่องแต่งอยู่นะครับ ที่ตรงเอว เราก็ไปแก้ให้ ตอนนี้มันมี constraint ยึดระหว่างตัว root กับตัว pelvis นะครับ เราก็มาแก้ ซึ่งถ้าเรามาคลิกที่ body ของตัว root ตรงนี้ลองคลิกกลับไปเป็น hide bone นะครับ เราก็จะเห็นว่ามี body อยู่ที่ root มันจะมี constraint ระหว่าง root กับ pelvis อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรามาแก้ แก้การยึดแบบ linear linear ก็คือ ยึดระหว่างตำแหน่งนะครับ ให้เป็นแบบฟรี ก็คือไม่ต้องทำการยึด ทั้ง สาม แกน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันก็จะหลุดออกไปจากตัวละครจากตัว root ได้นะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวลอง show bone โอเค ก็จะเห็นว่าตัว pelvis ก็จะยืดออกไปหลุดไปจากตัว root แล้วนะครับ จากตอนแรกที่มันตั้งอยู่กับตัว root วิธีการที่จะ อ่ะถ้าเรากดลุกกด R อ่ะก็จะเห็นว่าพอมันกลับมาเล่นท่าปกติ กระดูกชิ้นอื่นก็จะกลับมาตั้งอยู่ โดยมีตัว root เป็นตัวตัว reference นะครับ มันก็จะกลับมายืนได้แล้ว โอเคครับ พอกด R มันก็จะกลับมายืน แต่ แต่ไอตัว ไอตัว ไอตัวแคปซูลนะครับ มันดัน มันดันไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดียวกับตำแหน่งของตัวละครนะครับ เพราะฉะนั้นพอลุกขึ้นมาตัวละครเลยลุกอยู่ผิดที่ ไม่ไปลุก ไม่ได้ลุกอยู่ตำแหน่งที่มันตายนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำถัดมาก็คือทำให้ตัวแคปซูลเนี้ยวิ่งไปอยู่ตำแหน่งเดียวกับตัวกระดูก pelvis ของตัวตัวละครของเรา pelvis ก็คือกระดูกตรงเอวเรากลับมาที่ blueprint ของเรานะครับ อันนี้ผมก็จะสร้างฟังก์ชันนะครับ เรามาสร้างฟังก์ชันที่ตรงนี้ บวก ฟังก์ชันก็ cal เอ่อ pelvis on for นะครับ คำนวณว่า เอ๊ะ cal capsule location ละกันนะครับ เป็นฟังก์ชันในการคำนวณว่าจะให้แคปซูลไปอยู่ตรงไหนดีก่อนอื่นเลยเราก็ลาก mesh ออกมา แล้วก็มาหาตำแหน่งของ pelvis นะครับ ให้ใช้ get socket location นะครับ มันก็จะมีกระดูกที่ชื่อว่า อันนี้ถ้าเราโชว์กระดูก กระดูกกลางตัวมันก็จะชื่อว่า pelvis นะครับ ตรงนี้ P E L V I S เราก็จะมา search หากระดูกตำแหน่งของกระดูก P L V S แล้วเราก็จะมาเซตตำแหน่งของแคปซูลนะครับ ตรงนี้เราก็จะ เอ่อสร้างตัวแปรนะครับ สร้างตัวแปรว่า capsule location นะครับ มีชนิดเป็น boolean เอ้ย เป็นชนิดเป็นเวกเตอร์นะครับ โอเค ในฟังก์ชันนี้ก็คือเราจะพอ return type เราก็ return มาใส่ capsule location ก็ลากนะครับ ลากตัวแปรนี้เอามาใส่ตรง return value โอเค ง่ายๆแค่นี้ แล้วเราก็มาเรียกกลับไปที่ event graph ของเรานะครับ ตรงนี้เราต้องการให้มันเซตตลอดเวลานะครับ มันเลื่อนๆไปเรื่อยๆ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวตอนหลังเราอาจจะแก้ไขได้ให้เป็นอย่างอื่นนะครับ อันนี้เอาง่ายๆเราใช้ tick ใน event tick นะครับ ก็คือให้มันคำนวณตลอดเวลาเลยทุก tick ใช้ฟังก์ชัน cal capsule location เราจะคำนวณเฉพาะตอนที่เราลงไปนอน ตอนที่เราตายไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงนี้ผมสร้างตัวแปรอีกตัวแปรหนึ่ง ว่า is dead นะครับ มีชนิดเป็น boolean แล้วเราก็เซตตอนนี้ก็คือกด R ครั้งแรก ให้ตัวละครเป็น simulate ก็คือให้มันตายนั่นเองนะครับ ก็คือให้ is dead เป็น true แล้วก็ duplicate แล้วก็ตอนที่ลุกขึ้นมาให้ is dead เป็น false นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราก็ทำการใช้ branch นะครับ branch มาจากตัว is dead อันนี้เรา get นะครับ ลากออกมาแล้วก็ branch ก็คือถ้าเกิดว่าเราตายมันก็จะก็คือถ้าตายมันก็จะทำเส้น true นะครับ ตายเราก็จะคำนวณ location นะครับ ตอนที่คำนวณ location มันก็จะพอเรียกใช้ฟังก์ชันคำนวณ location มันก็จะไปเซตค่าของ capsule location นะครับ เราก็เอาค่า capsule location มาใช้ เอามาใช้ในการเซตให้ตำแหน่งของตัวแคปซูลนะครับ ลากแคปซูลออกมา แล้วก็ set set world location นะครับ ด้วยค่านี้ อืม น่าจะได้ อ่ะลองกด ลองโชว์ bone กด R อ่ะก็จะเห็นว่า กระดูกตัวละครเราไปที่ไหนตัวแคปซูลเราก็จะเลื่อนไปที่แถวๆนั้นด้วยนะฮะ เออ กระเด้งกระดอน นะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วเราตอนที่เราตายเราไม่อยากให้ตัวละครเราบังคับได้นะครับ เราก็ใช้ ลาก character ของ movement ของเราออกมา ตอนตายแล้วเราก็ให้ set movement mode เป็น none ตอนที่เราลุกก็ set movement mode เป็น walk นะครับอันนี้เดี๋ยวเราอาจจะมาแก้ตอนหลังว่าให้ใช้วิธีอื่นในการทำให้กลับมาเดินได้นะครับ อ่าก็จะเห็นว่า ตัวโอ้ยโดนเตะตัวแคปซูลนะครับมันก็จะมาอยู่ที่กึ่งกลางของตัวละครเราตลอดเวลาแถมเรายังไม่สามารถขยับตัวละครได้แต่เรายังหมุนกล้องได้อยู่นะครับตอนนี้จะเห็นว่า กึ่งกลางของตัวแคปซูลเนี่ยมันมาอยู่กึ่งกลางของตัวของตัวกระดูกเพลวิสพอดีเป๊ะนะครับวิธีแก้นะครับก็คือเราต้องเลื่อนตัว แคปซูลขึ้นไป นะครับเท่ากับ เท่ากับที่เราเลื่อนตัวละครลงมาถ้าเรา ลองกลับมาดูที่ viewport แล้วก็เลือกที่ตัวละคร ตัว mesh ของเราเห็นว่าตัวละครของเรามีการขยับลงมา แปดสิบเก้า หน่วยที่ตรงนี้นะครับถ้าเป็นศูนย์นะก็คือ แคป โดย default แล้ว ตัวละครเรามัน ถ้าเราเซตค่าเป็นศูนย์มันจะอยู่ที่กึ่งกลางของตัวแคปซูลนะครับซึ่งเราต้องทำการ ผม undo ก็คือ ขยับแคปซูลลงมา แปดสิบเก้า หน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เมื่อกี้แคปซูลมันเลื่อนอยู่ข้างล่างกึ่งกลางแคปซูลเราก็ต้องขยับขึ้นไป แปดสิบเก้า หน่วยแคปซูลมันถึงจะขึ้นไปอยู่ตำแหน่งพอดีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะบวก add add แล้วไปหา add เอ่อ เอ๊ะอ่ะ add เฉยๆเลยก็ได้ add ด้วย แปดสิบเก้า หน่วยนะครับแล้วค่อย return กลับไป กด R โอเคก็เห็นว่าแคปซูลก็จะมาอยู่ที่ตำแหน่งของ เอวของ pelvis กระดูก pelvis พอดีถ้าเรากด I อีกทีหนึ่งก็จะลุกกลับมา โอ้ย ชอบกระโดดชอบมาเตะเพื่อน นะครับอ่ะเราก็จะสามารถตายแล้วก็ลุกนะตำแหน่งเดิมได้ แต่เราจะเห็นว่า บางช่วงเนี่ยอย่างช่วงเนี้ย เนื่องจากว่ากระดูกกระดูกเพลวิสมันไม่ได้อยู่ติดพื้นพอดีเป๊ะเพราะฉะนั้นแคปซูลก็จะลอยจากพื้นตอนที่เราลุกขึ้นมามันก็จะมีการกระเด้งกระเด้งนิดนึงนะครับ เนี่ยอย่างครั้งนี้ก็จะลอยมากลุกขึ้นมาก็จะ กระเด้งนิดนึง ถ้าเราอยากจะให้ แคปซูลอยู่ติดพื้นพอดีเป๊ะนะครับเราก็จะสามารถทำได้โดยการ ที่เราจะ เอาตำแหน่งนะครับเอามา เช่น ถ้าเรามีพื้นแล้ว ตัวละครของเรา งอแล้วก็เอวอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือแถวหน้าอกมีหัวอยู่แล้วก็มีแขน งองออยู่ นะครับถ้ากระดูกเพลวิสมันลอยจากพื้น แต่เราต้องการให้แคปซูลอยู่บนพื้นพอดีไม่ใช่อยู่แบบนี้นะครับไม่ใช่อยู่แบบนี้เราก็ต้องทำการยิงเลนะครับเหมือนฉี่ ยิงเลลงมาแล้วก็หาตำแหน่ง พื้น ตำแหน่งที่ยิงเลลงมาแล้วชนพื้นนะครับ ผมก็จะใช้แบบนี้ กดออกกด alternate แล้วคลิกไปก่อนนะครับ วิธียิงเลก็คือใช้ ใช้ line cast line trace by profile by channel นะครับ เออเป็นมันติเฉยเลย line trace line trace by channel ตำแหน่งเริ่มต้นที่จะยิงก็คือตำแหน่งของกระดูกเอวกระดูกเพลวิสนั่นเอง เราต้องการยิงไปถึงตำแหน่งไหนก็คืออันนี้เอามา add add ด้วย ความสูงของตัวละครก็คือลบ หนึ่งประมาณหนึ่งร้อยแล้วกันจำไม่ได้แล้ว ก็คือยิงระหว่างจุดเอวลงมาข้างล่างประมาณหนึ่งร้อยหน่วย อันนี้เดี๋ยวจะให้ชนโชว์ด้วย ให้โชว์ก็คือ for duration โอเคเดี๋ยว ให้มันโชว์เฉยๆก่อน โอ้ ไม่ work เนื่องจากว่าถ้าเราไม่เซตมันก็จะ ไปอยู่ที่ ศูนย์ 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 เราต้องเซต ตำแหน่งด้วยนะครับ ก็ หลังจาก line test เสร็จแล้วเราก็เซตตำแหน่งแคปซูลด้วย อืม ด้วยอันค่าเดิมนะครับ ค่าเดิมก็คืออันนี้แล้วก็ add อ๋อ ลาก ลากขึ้นมาก็ได้ โอเคนะครับ ของเดิมอันนี้คือของเดิมนะครับ ก็คือ มันจะได้ work เหมือนเดิม ก็จะเห็นว่า มันก็จะยิง ยิง ray เห็นปะ ระหว่าง ตำแหน่ง pelvis ลงไปข้างล่าง เราก็จะได้ตำแหน่งของพื้น ตำแหน่งของพื้นก็คือไอ้ที่เป็นจุดทึบๆนะครับ โอเค เราก็จะเอาตำแหน่งที่ถูกชนมาใช้ อืม ตรงนี้ก็บอกว่าถ้ามันหาตำแหน่งที่ชนได้ก็คือเราก็ branch นะครับ ถ้ามันหาตำแหน่งที่ชนได้เราก็ branch อันนี้เอามาตรงนี้ on hit ลากออกมาแล้วก็ break นะครับ ตำแหน่งที่ถูกชนก็คือ break point hit ไม่ใช่ กดขยายออกมาก็คือ location ในการ hit นะครับ แล้วก็เอามาบวก เอา location ที่ หาได้เอามาบวกด้วย แปดสิบเก้า นะครับ แล้วก็เอามาเซตให้ โอเคนะครับ ก็คือจะไม่ได้เอาตัวตำแหน่ง pelvis มาบวก แปดสิบเก้า เอาตำแหน่งพื้นที่ชนมาบวก แปดสิบเก้า มันจะได้ แคปซูลวางอยู่บนพื้นพอดี อ่า ก็จะเห็นว่าเนี่ยแคปซูลวางอยู่บนพื้นเป๊ะเลย ถึงแม้ ถึงแม้ตัวกระดูก pelvis เราจะลอยจากพื้นหน่อยหนึ่งนะครับ แต่มันจะมีปัญหา จะมีปัญหาตอนที่ถ้าเรากระโดด กระโดดปุ๊บ อ่า ตอนที่เรากระโดดเนี่ย ตอนที่เรากระโดดมันจะ search เราไม่เจอพื้นนะครับ เนื่องจากว่าเรายิง ray แค่สั้นๆ แล้วถ้าเรายิง ray ยาวเกินไป มันก็จะไปเจอพื้น เพราะฉะนั้นตอนที่เรากระโดด ตัวแคปซูลมันจะไปชนพื้นเลย อ่ะเดี๋ยวลองตั้ง ray ยาวๆ เช่นจากยิง หนึ่งร้อย เรายิงไป หนึ่งพัน ดูสิว่าถ้าเรายิง ray ยาวเกินไป มันก็จะไม่ดี นะ แคปซูลมันก็จะร่วงลงไปที่พื้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะยิงเลยแค่หนึ่งร้อย แต่ตอนที่เรายิงไม่โดน เราจะใช้ตำแหน่งของ pelvis บวก แปดสิบเก้า เอ้ย ของ ของ pelvis มาเซตให้ capsule location แทนนะครับ ก็คือถ้ายิงไม่เจอ เราก็จะใช้อันนี้ จะใช้อันนี้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมลากมาเลยดีไหมเนี่ย หรือว่า copy มาใช้ดี Ctrl C Ctrl V นะฮะ ก็คือถ้าเกิดว่า อ้าว ไม่ได้ฮะอืมอ๋อ ไม่ใช่ดิ เราก็เซตใหม่ ถ้าลากไม่เจอก็ให้ทำตรงนี้แทนนะครับ ให้เซต capsule location เป็นตำแหน่งของ pelvis ไปโอเคนะครับอืม โอเค เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาทำให้มันลุกแบบมีแอนิเมชันถูกต้องด้วยนะครับ ตอนนี้มันลุกขึ้นมาแบบวิ่งขึ้นมาเลยนะครับ มันก็อาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่อืมอ่ะ โอเค